นั่นก็ได้ลูกผู้เดียว เสี่ยงปันใจนะก็ตายเสียก็หมดไปล่ะ อืม
อืม
คือเขาลงบุตรนี่ก็ได้สามคนเนาะได้สามคนแล้วก็ตายแล้วก็ลือลานดินโลดกับเขานายพ่อนี่เขาบักพ่อนบักอันนี้แล้ว
อืม
เออโทลูกปูหลายกว่าหมู่นะได้เจ็ดนะ
ลูกปู่ได้เจ็ดคนบ่
อืม
นามสกุลเพิ่นลูกปู่
นามสกุลปูฟายนั่นล่ะ
บ่
เออ
นามสกุลปู่ฝ้ายนี่หลายกว่าหมู่
เออหลายกว่าหมู่
อันอันในบ้านนี่นะ
เออ อันเพราะว่าลูกเราได้เจ็ดคนเนาะ
ปู่ ปู่ปู่เจ้าน่ะซื้อไว้เลยปู่เจ้า
อัตราเชียงโสน
แต่แห่งสอน
เออ เขาปูน้ำเดียวเขาแล้ว
<laughs> ก็เผื่อโอเคเผื่อ
พวกตาย ตาเชียงโสนนั่นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่เชียงโสนได้
เออ เออ
อืม
เอา <laughs> แล้วแล้วก็พ่อเฒ่าเดี๋ยวพ่อเฒ่าคอยเดี๋ยวซะ
เอาก็อันเป็นลูกลาว
อ่าตาสุกนี่นะ
เชียงเออเชียงคำพันธ์กับลูกลาวเออ
เสียงกำพันธ์เนี่ยเป็นเป็นลูกตาเสียงสอน
เออเป็นลูกตาเชียงโสน
เสียงสอน เออ
อืม
อันอันพ่อพ่อเจ้าเดี๋ยวซะ
เอากระจันทราชล่ะ
จันทราชเป็นเป็นน้องตาลคำพันธ์อีกว่าเอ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 าเจ้าไรเอาตัวตัวก็คือดิเอาตัวก็คือดิตาคำพันธ์ตา
เออ เบิ่ง อืมไหล ไหลนะ อัน ไข่แล้วก็เชียงคำพันธ์แล้วก็จันทราชแล้วก็โจมแล้วก็นันท่า
เออ
แล้วก็สุบิน แล้วก็อินตาล่ะเออ
เออ
เออ เจ็ดบ่เบิ่งหนึ่งอันไข่เนาะพอเท่าเขาผู้พอเท่าพูดเขาอัน ในอีป่าเนี่ยนะ
เออ
หนึ่งไข่ สองคำพัน
สองคำพันธ์
สามจัน
คำจันทร์
สี่โจม
สี่เจอ
ห้านันท่า
อันดา
หกสุบิน
หกสุบิน
เจ็ดอินตาเราได้เจ็ดคน
เจ็ดอีตาเจ็ดคนบ่
เออ ลูกหลายก็หมดหมดบ้านนี่น่ะ
อันมันมันบานเนี่ย
อืม
เออ
ถ้าเราพาไปหมายเอาให้เอาหน้าอยู่เตะทงนาหลงเลย
อืม
เห็นเรามีปั่นเขาเทบังกูบุญใช้ได้หลายอันนี้ประตันพวกเขาอีตาพอชาติตาพอคำบาท
อืมพอเท่านะ
เออ
อืม
เขามาขอเลยเหรอ
<coughs> เขามาขอเลยเฮ้อะ
อืม
ถ้าบุญคนเขาหลายกว่าเฮา
เออ
อืม
เขามาขอเลยเหรอ
อืม
และอัน พ่อใหญ่พัดสู่อันท่านเห็นนะโทอันพ่อใหญ่เกินขอเขาบักซ่านนี่ล่ะเฮ้ย
พอเลยพอเขาบ้านบาซ่านนี่
ขอเออ เออขอเขาบักซ่านนี่คือท่านเห็นอันนี้นะพ่อใหญ่เกินน่ะ
เออ ท่านท่านเห็นอยู่พอเขาบาซ่านนะ
ท่านเห็น
เออ
เออกันท่านเห็นนะกันพันยังน้อยเนาะท่านเห็นเขาเขาตัดที่ท้องเขาอันตาชิง
อืม
อันเขาในบูนะนะไม่ท่านเห็นแม่เขาประตูนี่นะ กันละเกิดแล้วละหักกันละไม่ท่านเห็นอืม
อืม อืม
เขาพัดมิจิ้วบอกเขาประสงค์เขาอันปฐมจะเกิดโกนมันมีหุกยักษ์ปฐม
จากคนไม่ได้ได้ถามนะ
เออถามมึงนู้
เออ
กับพระเกิดตำหลังพระพุทธ
เออจาก ไม่ถามถามไปเดี๋ยวมันหาย
เหรอ
เดี๋ยวถามไปไปเจอเอ้าคุยเดี๋ยวไปกันละ <laughs> อืม
เออ แล้วก็ ก็เขาละเอิ้นว่าบ้านโกโก้บ้านโกโก้น่ะมันได้โกโก้มันได้อัน
เออ
มันได้ตำนานอยู่
เออเออ
เออ โกโก้ใหญ่นะอยู่คนเขาประตืมมันหาหักสิ
เออ
เออแต่เก่ากับป้าดอกเกตโดนหงกับอิตาเชงโดนหนเขาอัน
อืม
อันปะทองเดี๋ยวนี้ละป้าดอกเกตนะโดนหนเขาบอกบานนี่ล่ะ
อืม อ่ะบ้านบ้านบ้านเฮานี่บ้านเกาะนี่ มันมามันมาหม้องเดียวเลยบ่หรือคนหลายบ้านมาอยู่
มันก็ไม่ได้มามองเดียวแล้วเนาะเขาก็มาหลายบ้านแล้วคือเขาตาเชงเนี่ยก็จะเขามาสิรู้แล้วเขาลุงบุตรนี่สิออกจากบ้านกกตูมบ่ให้บ้านออกมาจากบ้านกระชะได้
มามาอยู่นี่นะ
อืมแนวอันเขาปูนี่ก็เอาหญ้าอยู่บ้านกกตูมแล้วมาหา
เออ
มาอยู่พีมาอยู่บ้านกกโกะพี
อืม อืม
แต่เล่านะอยู่บ้านกลางขี้อุ่นคนใดนามสกุลปูไฟ
แรกๆคือว่านามสกุลปู่ฝ้ายนี่
อืม
มามาแต่บ้านกลางขี้โอนพู้
เออมาแต่บ้านกลางขี้อุ่นรักมันน่ะ
หลักๆเลยนะ อืม
บักอันนั้นนะมันจื้อบักบุญนะมันเว้าให้ฟัง
อืม
อันคนละอันเว้านามสกุลปูฝ้ายนี่นะปูฝ้ายนี่นะเอ้ยเอ้ยบ่แม่นแต่ปูฝ้ายปลูกฝ้ายแต่สมัยอันเตะชกเตะสือมาแต่เมืองลาวเมืองบกเมืองวังอันพาเนิงดินเกวอืม
อืม อืม
แล้วก็ผ้าเดียวลอยน้ำปั๊มโขมาแล้วก็มาหาบ้านอยู่เมืองอยู่แล้วมาปลูกเถาฝ้ายแล้วเอิ้นว่านามสกุลปูฝ้ายว่ะ
อืมมาอยู่บ้านกลางอะ
เออ เออบักบุญเว้าได้
แต่ก่อนอืม
อืมแต่มาแต่สิเลือผู้ไทยเฮานะมาแต่เมืองบกเมืองวังฟ้าเนิงดินเกวเนาะอันบ้านอันอ่างเพหรือว่าบ้านนาคำเพหรือกันได้ยินเขาเว้าแหละกันฟังบักสลิวล่ำนะนะ
เออ
อืมบักสลิวล่ำนะมากกะเตรัชกาลที่สามอันจีนห่อก็กบฏและไทยแล้วไปตีเอาและโดยอพยพมาพี่น้องไทยเฮาเอ้ยเฮาฮักเดี๋ยวไว้หอมเดี๋ยวไว้เด้อว่ะเออมีเฮาทิมเดียวมีเฮาปะเดียวบักสลิวล่ำนะกันจูอยู่อืม
เออ เออ เออ
เมืองวังอังคำนะ
เออแต่แต่มาแต่เพิ่น
มาแต่พุ่นแล้วมาแต่เมืองลาวได้
อืมมาแต่มาแต่เพิ่น
อืม กกเข้าเล่าโกมันนะ
อืม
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 กกเข้าเล่าโกเล่าผู้ไทยนะ
อืม
แล้วก็มาหาอยู่บ้านอยู่อันเอ็ดบ้านเป็นเมืองกับมากกับสลุลงสีอยู่แถวลำโหยบางซ้ายนี่แหล้ว
อืม
เขาจะกินปลาอันไข่ปลาขาวปลาครึ่งนะมากันเว้าโดยจังคือมีไปทางสมพ่อเขาเว้าอันพวกข้าพวกอันนั้นเขาหูจักได้เขาไปผู้บ้านกระเตซันเบบ้านอันนั้นหู
อืม อืม
เขากายไปเออเขาหูจักสมเขาเป็นโอ้ยโชไอ้โชได้กันเว้า
ที่ดินกว้าง เออ
ไอ้ผู้ไทยแล้วมาเลยเออฉลุกลงนี่เฮ้ย
เออ
อยู่นี่
มักง่าย
ล่ะ เออมักง่ายจะกินอีเมะว่าเขาจะกินไข่ปลาขาวปลาครึ่งนะเออ
<laughs> เอ๊ะเขาเอิ้นว่าเห็นแก่กินผู้ไทยอะ
เออเห็นแกกิน
เออ
เขารถโอ้ย
มีมีแต่เบิ่งอนาคต
มีแต่พวกอนาคตพลเขารถ
อ่า
บืนไปพ้นแล้ว
เออเขาขี้ดินตอนยามมันได้หลายเลยมัน
อืมเขาหูจักโนกันว่า
แสดงว่าอันผู้ไทยกับข่าเนี่ยมาหลายๆเดียวเลย
เออมาน้ำเดียวแต่ไปหา
แต่มา มามาน้ำเดียวเลยแม่นบ่ว่าง่าย
อืม แต่ไปหาบ้านหาเมืองได้ไปเพื่อไปมัน
เออแต่แต่มาแล้วแยกเดียวว่าง่ายคือว่าประมาณว่า
อืม เออ
พี่น้องผู้ไทยก็ไปเป็นกลุ่มพี่น้องผู้ไทย
อืม
อันพี่น้องข่าก็ไปจุ่มข่า
เออ ไปเป็นกลุ่มเขา
เออไปเป็นกลุ่มเขา
เขาก็โดดไปพ้นล่ะอาจจะผู้ไทยก็มากก็สรุปอยู่แถวนี้เลยแถวเรนูอันแถวนมนี่ก็แม่นเบิดล่ะผู้ไทยอ่ะ
เอออืม
เออมาน้ำเดียวเบิดนั่นแหละ
อืม
เพื่อเดี๋ยวบักจะเหลวล่ำหั่นแหละ
เออบางก่อนแล้วมาหาแต่ห้วยแต่หนองนี่
เออมาหาแต่ห้วยอยู่ตามลำห้วยบางไส้หนูบางไส้น้อยนี่แหละ
เออ เออ เออ
กันว่าห้างล่ะ
มองขี้ขี้ดินนั่นบักกว้างแล้วมีไป
เออ นั่นล่ะห้างละปึกห้างละหนาเลยจังมาเดี๋ยวพระสรุปลูกโอ้ยไม่หูจักน้ำแล้วเออ
อืม <laughs> เว้าเจ้าของแล้ว
ไม่หูจักน้ำแล้วอีเบเว้า
<laughs> เออ
ทำตะกี้ผัดไปทางหายทางศูนย์อยู่หูผู้อยู่ผาเลย
เออ เออ
เออเอ็ดเข้ากินชิเลยแหละ อัน ไปทางไห้แล้วก็อยู่ผู้โน่นนั้นอยู่ผู้โน่นนี้ได้ไม่ใช่มาโฮมเดี่ยวได้
เออแต่แต่ก่อนมีได้มาโฮมเดี๋ยวคือคือกูมูล
อืมไม่ได้มาโฮมเดี่ยวได้
อืม
ไม่เท่าว่าพื้นเขาฟัง
เออ
ไม่เท่าพัดเล่าจากโน้เล่าพัดอันนั้นแม่เราว่าฟังนะ
เออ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 เราก็ทันเนาะแม่ก็แม่น
แล้วก็อันไม่ได้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพอไปทางหายทางโซนก็อยู่ผู้โน่นนั้นแล้วอยู่ผู้โน่นนี้ไม่ใช่ได้มาโฮมเดี่ยวได้
อืม อืม
เออ แล้วก็อัน บ้านเฮานี่ก็ ออกมาแต่บ้านอันกระชะคนแล้วอืมเขาอีมิเขาอันป้าบุญเขาเพื่อก็ดี
อืม อืม อืม
เขาไปตื้มเขาอยู่ดี
ว่าว่าคือแยกออกมา
อืม
อืม
แต่เก้านะบ้านกระซะมันลูกกระซะบ้านโกโก้
อืม
แล้วเพิ่นเลย สร้างเอิ้นเขาเอิ้นบ้านลูกกระซะอ่ะมันป้ากระซะหลาย
อืม
เออเขาก็เอิ้นบ้านลูกกระซะ แล้วโตแล้วว่าอันมาเอิ้นตำบลกกเป็นตำบลกกตูมนั่นน่ะ เออ
มาเปลี่ยนใหม่
แถวหลังอันผู้อันนี้เขาเขาเอิ้นตำบลกกตูมแล้วเป็นไม้แล้วว่าเป็นบ้านกกตูมล่ะ
อืม
เออ เพิ่นเป็นใหม่นะ
อืม โอ้
ถามพลุอี
เนาะกว่าละมาจักก็ทำ มันก็มี
หมดแล้วได้
มันก็มีวิทย์